ทุกนโยบายทุกกิจกรรมต่างๆ ก็บอกว่าก้าวเข้าสู่การเป็นประเทศไทย 4.0 แต่ผมอยากจะพูดให้มันเลยไปกว่านั้น ก็คือประเทศไทย 5.0 ยุคนี้ก็เป็นยุคประเทศไทย 4.0 Thailand 4.0 นะก็จะใช้กันเยอะมากๆเลยตั้งแต่ผู้นำประเทศไล่ลงมาทุกนโยบายทุกกิจกรรมต่างๆ ก็จะบอกว่าก้าวเข้าสู่การเป็นประเทศไทย 4.0 นี่คำถามเนี่ยที่ควรสนใจเนี่ยประเทศไทย 4.0 คืออะไรเนี่ยเราก็ต้องรู้ก่อนว่าประเทศไทย 3.0 2.0 1.0 นะเรามาเริ่มกันที่ประเทศไทย 1.0 แล้วกันประเทศไทย 1.0 เนี่ยเขาก็เรียกว่าเป็นยุคของเกษตรกรรม เป็นรากฐานของกำเนิดของประเทศไทยมาเลยล่ะ ในน้ำมีปลาในนามีข้าวอุดมสมบูรณ์ คนของเราก็ทำงานหาเลี้ยงชีพกันหาเลี้ยงครอบครัวกันด้วยการอยู่ภาคเกษตรทำไร่ไถนาเพาะปลูกพืชผักผลไม้ ขยายความหน่อยนึงก็เรียกว่าทำงานหนักนะขณะที่ผลของงานเนี่ยก็คือก็ต้องบอกว่าได้น้อย เพราะว่าปีนึงแล้วก็อาจจะเก็บเกี่ยวได้รอบนึง2รอบ พอผ่านมาประมาณสัก 50 ปีก่อน ผู้นำประเทศเราก็มีความคิดว่าจะเปลี่ยนประเทศเป็นประเทศอุตสาหกรรม ก็ก้าวเข้าสู่ยุคประเทศไทย 2.0 ประเทศอุตสาหกรรมคืออะไร ก็คือเกิดจากการที่มนุษย์เริ่มมีประดิษฐ์เครื่องจักรสายพานการผลิตมาเพื่อช่วยให้งานต่างๆเนี่ยออกมารวดเร็วขึ้น มีคุณภาพมากขึ้น ยุคนั้นก็เป็นเรียกว่าอุตสาหกรรมเบาที่แบบเป็นรายการผลิตตัดเย็บเสื้อผ้าประกอบสินค้าอะไรเล็กๆน้อยๆสิ่งนั้นเราเรียกว่าประเทศไทย 2.0 มาในยุคที่โลกเจริญก้าวหน้าไปอีก globalization นะเรื่องของเครื่องจักรพัฒนาเป็น fully automatic ทันสมัยมากขึ้นเริ่มมีหุ่นยนต์มาใช้งานในโรงงานต่างๆ โลกก็ขยับเข้าสู่ที่เรียกว่ายุค 3.0 ประเทศไทย 3.0 หรืออุตสาหกรรมหนักคนในโรงงานทำงานเบาลงอีก เพราะว่ามีหุ่นยนต์ทำงานแทนหมดแล้วแค่กดปุ่มปุ่มนึงแค่เซตเครื่องที่เหลือก็คอยแค่คอยดูแลควบคุมให้หุ่นยนต์ให้สายงานการผลิตมันเป็นไปตามนั้นนะก็เรียกว่ามนุษย์ทำงานเบาลงผลผลิตที่ได้มากขึ้นอีก 4.0 คือยุคอะไรล่ะยุค IT Information Technology เรื่องของการใช้เทคโนโลยีมาในการทำงานมากขึ้น 4.0 คือยุคที่อยู่ในห้องแอร์อยู่ในคาเฟ่อยู่ที่บ้านอยู่ในห้องนอนเนี่ยถ่ายรูปลงโลกโซเชียลกดปุ่ม Enter ปุ่มเดียวเนี่ยยอดสินค้ายอดสั่งอะไรเข้ามามหาศาลถล่มทลายได้ผลผลิตมากขึ้นไปอีกถ้ากับเป็นยุคที่อะไรคนทำงานน้อยลงไปอีกได้ผลผลิตมากสูงขึ้นไปอีกถ้าลองไล่ลำดับดูไล่มาจะเห็นภาพคนทำงานน้อยลงเรื่อยๆผลผลิตมากขึ้นเรื่อยๆและสิ่งที่ตามมาที่เป็นเชิงนามธรรมมากกว่านั้นก็คือเราพูดได้ว่าคนขี้เกียจมากขึ้น ดังนั้นยุคประเทศไทย 4.0 ผมอยากจะให้ความหมายว่าเป็นยุคที่คนทำน้อยได้มากต้องการทำน้อยได้มากก็เลยเกิดที่เป็นสังคมเชิงสัญลักษณ์ขึ้นมาเพราะคนไม่ต้องการทำงานละคนไม่อยากทำงานแบบยุค 3.0 ละคนต้องการทำงานอิสระแค่กดปุ่มปุ่มเดียวทำงานสบายๆได้ผลผลิตขึ้นมามากๆนะครับเพราะฉะนั้นก็เลยคนมุ่งไปที่ผลของมันพอมุ่งไปที่ผลก็เลยกลายเป็นเชิงสัญลักษณ์ว่าสัญลักษณ์อะไรจะแทนสถานภาพของ ความสำเร็จ ก็คืออะไรรถหรู นาฬิกาหรู สัญลักษณ์อะไรแทนสถานภาพทางสังคมชั้นสูง กระเป๋าแบรนด์เนม แฟชั่น in trend อะไรแบบนี้ สัญลักษณ์อะไรแทนคนยุคใหม่ ก็คือใช้ชีวิตเป็น self-employed จ้างตัวเองทำงานอิสระเป็นฟรีแลนซ์ทีนี้ผลต่อไปเป็นยังไง เราคุยกันถึงประเทศไทย 4.0 มามากแล้ว แต่ผมอยากจะพูดให้มันเลยไปกว่านั้น ก็คือประเทศไทย 5.0 เมื่อสักครู่เรามองอดีตไปไกลพอควรแล้วนะฮะ ตั้งแต่ยุคประเทศไทย 1.0 ไล่มาจน 4.0 เนี่ย ดังนั้นมันไม่ยากหรอกที่เราจะพยากรณ์หรือคาดการณ์ประเทศไทย 5.0 ขึ้นมาได้ ซึ่งผมคาดการณ์ว่าถัดจากนี้ไปเนี่ย จากที่เราทำงานจนขี้เกียจมากๆเนี่ย มีความโลภมากยิ่งขึ้น เป็นเชิงสัญลักษณ์มุ่งเอาแต่ผลมากขึ้นเนี่ย ถึงจุดหนึ่งเนี่ยมันจะเกิดการเรียนรู้ในสังคมขึ้น ว่าไอเนี้ยเป็นที่พึ่งได้ไม่แท้จริงหรอก ผมเห็นว่าจะเกิดการตีกลับในเรื่องของการมุ่งหวังผลมากเกินไป มนุษย์จะเริ่มกลับไปแสวงหาความจริงมากขึ้น ซึ่งผมเชื่อว่านั่นเนี่ยคือยุคที่เรียกว่าสังคม 5.0 ถ้าคุณอยากจะเป็นผู้นำในประเทศไทย 5.0 หรือมากกว่านั้นอยากจะเป็นผู้นำของโลกนี้เลย คุณต้องดักกระแสให้ได้ก่อน การดักกระแสใน 5.0 คุณต้องรู้แล้วว่าปัญหาของ 5.0 คืออะไร ปัญหาในยุค 3.0 คือ เงินทุน ปัญหาถ้าคุณมีทุนน้อยคุณแพ้ ปัญหายุค 4.0 คือเครือข่าย โซเชียลต่างๆ ฐานข้อมูลต่างๆ information ต่างๆ เทคโนโลยีต่างๆ ถ้าคุณมีมากคุณชนะ ยุค 5.0 อาวุธที่จะใช้กันคือ ความจริง ความเป็นธรรมชาติและความจริง กลับไปแสวงหาความจริงแท้ ถ้าเรารู้ตรงนี้แล้วเนี่ย เราใส่ตัวเองลงไปในการตลาดตรงนี้ได้ก่อน เมื่อกระแสนั้นมาถึงอีกสัก10 ปีที่โลกจะเปลี่ยน paradigm เป็น 5.0 อีกครั้งนึงเนี่ย เราจะกลายเป็นผู้นำของโลกใบนี้ได้ อย่าหยุดแค่ 4.0 เราไปรอที่ 5.0 เลยครับ ยุค 5.0 อาวุธที่จะใช้กันคือความเป็นธรรมชาติและความจริง